ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ ROM Fan วันนี้เฟิร์นจะพาเพื่อนๆมา boost damage ด้วยสกิลสืบทอด Duple Light ความสามารถของสกิลก็คือ เรียกแสงศักดิ์สิทธิ์2สาย สร้างความเสียหายเพิ่มเติมจากการโจมตีปกติให้กับหน่วยศัตรูด้วยค่า ATK คูณ 55%และ MATK 55%เป็นความเสียหายทางกายภาพธาตุแสง ที่ไม่สนพลังป้องกันทางกายภาพ มีผลต่อเนื่อง 30 วินาที จะช่วย combo กับความเร็วในการโจมตีของเบลทำให้ปีกเฟย่าทำงานได้มากขึ้น เฟิร์นได้ทำคลิปเปรียบเทียบการทำงานของปีกเฟย่าแล้ว เชิญรับชมกันเลยค่ะ
ไม่มีสกิลสืบทอด เบลจะสามารถเรียกสกิล Lex Alterna ออกมาได้ 22 ครั้งโดยประมาณ ทีนี้เรามาลองใช้สกิลสืบทอด Duple Light กันดีกว่าค่ะ ว่าจะสามารถเรียกสกิล Lex Alterna ออกมาได้กี่ครั้ง เฟิร์นแทบจะนับไม่ทันเลยนะคะ สกิลเร็วและรัวมาก เท่าที่เฟิร์นนับได้เฟิร์นนับได้ 44 ครั้ง โอ้โห ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ เกือบ 2 เท่าของการโจมตีที่ไม่มีสกิล Duple Light เลย เครดิตนี้เฟิร์นขอมอบให้กับเพื่อนๆในกลุ่ม Discord อาชีพเบลนะคะ ที่ทำให้เฟิร์นได้รู้และนำมาบอกเพื่อนๆ วันนี้เฟิร์นขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย